สรุป 5 เส้นทางชีวิตอิงฟ้า จากเด็กสาววิ่งตามความฝัน สู่การเข้าชิงมงกุฎ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เป็นที่พูดถึงและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในช่วงเวลานี้ กับเจ้าของตำแหน่ง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 อย่างอิงฟ้าวราหะ ที่ได้แสดงผลงานและความสามารถอย่างโดดเด่น จนคว้าใจกรรมการและแฟนๆนางงามไปได้อย่างถล่มทลาย อิงฟ้าได้เดินทางไปเป็นตัวแทนประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการประกวด Miss Grand International 2022 ณ ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งจะมีการประกาศผลในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักและทราบถึงประวัติความเป็นมาของเธอมากขึ้น ได้สรุป 5 เส้นทางชีวิตของอิงฟ้าวราหะ มาไว้ดังนี้ค่ะ 1. อิงฟ้าหรือมุก อิงฟ้าวราหะ เธอเกิดที่จังหวัดอุทัยธานี เติบโตมาในครอบครัวที่มีพ่อเป็นนักดนตรี และมีแม่เป็นนักร้อง ทำให้เธอเป็นคนที่มีดนตรีในหัวใจมาตั้งแต่วัยเด็ก ด้วยความที่มีความสามารถด้านการร้องเพลง เธอจึงได้เริ่มเดินสายประกวด ซึ่งอิงฟ้าเคยมีความฝันว่า อยากที่จะเป็นนางเอกลิเก โดยพ่อของเธอเองก็มีความตั้งใจและสนับสนุนเธอในด้านการร้องเพลง อยากให้อิงฟ้าได้เป็นศิลปินด้วยเช่นกัน แต่เมื่อเธอได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงได้ไม่นาน พ่อของเธอก็เสียชีวิตลง 2. ด้วยความสามารถทางด้านการร้องเพลงที่โดดเด่นของเธอ เมื่อจบการศึกษาจึงมีครูทำขวัญนาคมาติดต่อ เพื่อให้เธอมาศึกษาเรียนรู้วิชาเพิ่มเติม และสามารถทำหน้าที่เป็นหมอทำขวัญนาคได้ในที่สุด โดยอิงฟ้ายังมีโอกาสเรียนรู้วิชาทำขวัญนาค จากหมอทำขวัญนาคชื่อดังอย่างอาจารย์พรระพีมณีไทย จนทำให้เธอมีความสามารถ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมถึงมีลีลาที่อ่อนช้อย โดดเด่น จนยากที่จะหาใครเทียบ 3. อิงฟ้าได้กลับมาตามความฝันของพ่อ และหันมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้ง ในรายการแข่งขันร้องเพลงชื่อดัง The Voice Thailand Season 7 ในปี 2018 โดยเธอได้แสดงทักษะการร้องเพลงและการแหล่ขวัญนาค จนได้เข้าไปอยู่ในทีมของโค้ชโจอี้ หลังจากนั้นเธอได้รับโอกาสทางการร้องเพลง การทำขวัญนาค และงานทางด้านบันเทิงมาอย่างต่อเนื่องจากความสามารถของเธอ 4. ต่อมาอิงฟ้าได้เข้าสู่วงการนางงาม โดยการลงประกวดเวทีมิสแกรนด์สุพรรณบุรีในปี 2020 ก่อนที่จะขอถอนตัวและหวนคืนสู่เวทีอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง ในเวทีมิสแกรนด์กรุงเทพ 2022 โดยเธอสามารถต่อยอดความสำเร็จไปได้ถึงการคว้ามงกุฎในเวทีระดับประเทศอย่าง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ได้สำเร็จ ด้วยความสามารถที่โดดเด่น ทักษะการตอบคำถามที่ทำให้ผู้ฟังประทับใจ และทัศนคติของเธอ จนทำให้อิงฟ้ามีกลุ่มแฟนคลับและผู้ติดตามให้กำลังใจอย่างล้นหลาม และสุดท้ายข้อ 5 อิงฟ้ากำลังทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการชิงมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ณ ประเทศอินโดนีเซีย โดยในวันที่ 20 ตุลาที่ผ่านมานี้ อิงฟ้าได้เข้าร่วมการประกวดในรอบชุดประจำชาติ ซึ่งเธอออกมาในชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่ง อันเรียกเสียงฮือฮาและเสียงชื่นชมจากผู้ชมได้เป็นอย่างดี และในคืนที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา อิงฟ้าได้เข้าร่วมการประกวด โดยอิงฟ้าได้ออกลวดลายการเดินออกมาอย่างมืออาชีพ ทั้งในรอบชุดกีฬาและชุดราตรี เรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆ ทั้งที่คอยตามไปให้กำลังใจถึงประเทศอินโดนีเซีย และทางหน้าจอได้เป็นอย่างดี แฟนๆ ชาวไทยสามารถรอส่งกำลังใจ และร่วมเชียร์อิงฟ้าวราหะ ในการตัดสินโค้งสุดท้าย เพื่อชิงมงกุฎทองคำของเวที มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 จากทั้ง 68 สาวงามทั่วโลก ที่จะมีขึ้นในคืนวันที่ 25 ตุลาคมนี้ เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ